คนเกิดวันพุธกลางคืนได้ไพ่ แปดเหรียญ Hierophant พระสังฆราช แปดไม้เท้า Temperance สองไม้เท้า ช่วงนี้ครับ ขยันเป็นพิเศษพิเศษเลยแปดเหรียญเรียกว่าตื่นแต่เช้า มุ่งมั่นเพียรพยายามขยันเปิดหน้าต่างเปิดออฟฟิศแม่ไปแต่เช้า มีความสุขครับ เพราะแปดเหรียญเรียกว่าคนเก่งคนมีฝีมือผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจไพ่พระสังฆราชขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดดุจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการเงินเข้ามารัวๆแน่นอนครับแปดเหรียญมีคนโอนเงินให้ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ และโชคลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสไหว้พระเสี่ยงเซียมซีสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง และก็มาซื้อโชคลาภได้นะครับ การเงินการทองดีครับ เรื่องของความรักครับ พี่นี้มีแต่ให้ไพ่พระขึ้นมาก็เรียกว่ามีความสุข การดูแลครอบครัวมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักได้ดีช่วยเหลือเกื้อกูล การงานหรือแม้กระทั่งวัยอยู่ในเรื่องของวัยเรียนวัยการศึกษาก็เกื้อกูลกัน ในเรื่องของลูกหลานบริวารที่ใครสอบนะครับ ใครลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ ลูกหลานจะสอบได้ไหม อาจารย์มงคลบอกได้เลยครับ สอบได้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับอินเตอร์ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือภาษาจะดีมากครับ คนโสดครับ ช่วงนี้มักจะพบรักกับผู้ใหญ่ คนอายุมาก ใจบุญ ผิวขาว หน้าตาดี ไปวัดไปวาได้ เพราะไพ่พระสังฆราชขึ้นมาขนาดนี้ ก็ต้องบอกว่าไปวัดไปวาได้ จะมีการติดต่อพูดคุยขอเบอร์ และโทรบ่อยกันมากขึ้นมากขึ้น สนิทสนม ขยับเป็น partner คู่หู แล้วขยับเป็นความรักที่ดีหวังที่ดีต่อกัน และเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับ สองไม้เท้าถือรูปโลกขนาดนี้ เรื่องของสุขภาพครับ Temperance ต้องระวังเกี่ยวข้องกับช่องท้องนะครับ จุกเสียดกดในกระเพาะกรดไหลย้อน โดยเฉพาะคนที่ชอบทานแล้วง่วงแล้วเค้งง่ายนะครับ แต่ก็ออกกำลังกายนั่งสักพักแล้วก็จะง่วงหรืออะไรก็เป็นการพักผ่อนถือว่าสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นเอาใจใส่